โอ้โห มุมกาแฟของน้าเล็กเช้านี้ฮะ ดูดอกไม้บานสะพรั่งกันเลยฮะ ก็เป็นไม้ในสวนของน้าเล็กเองฮะนะ รู้จักกันไหมฮะว่านี่คือดอกอะไรฮะ ดอกใหญ่ฮะ สวยงามเลย ก็เป็นไม้พุ่ม ที่ว่า ใหญ่พอสมควรนะ สูงอาจจะประมาณสัก สี่ห้า เมตรเลย อันนี้คือพุดชมพูนะฮะ
ช่องจิตในสารพี ท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดีครับ เช้าเช้าบรรยากาศสบายๆนะเล็กก็ พามาจิบกาแฟกันฮะ จิบกาแฟ ชมดอกไม้สวยๆในสวนฮะ เนี่ย กำลัง บานสะพรั่งกัน ดอกสวยฮะ ดอกสีขาวแล้วก็ มัน สว่าแซมชมพูอมชมพูไปด้วยนะ มันก็สวยไปอีกแบบหนึ่ง ดอกใหญ่แต่ไม่หอมฮะ อันนี้คือดอกพุดชมพู ก็ถือว่าเป็นไม้มงคลที่ ให้ดอกสวยงามนะ ประดับได้ นาเล็กก็ซื้อกิ่งมาปลูกฮะ มาเอ้ยซื้อแบบ แม่ค้าเขาขายน่าจะเป็นกิ่งตอนฮะ ซื้อมา ห้าสิบบาทมั้งตอนนั้น นะ พออยาก อยากลองเลี้ยงดูเพราะเราไม่ไม่เคยมีนะ เห็นว่าดอกมันสวย ดอกดูใกล้ๆฮะ สี ขาวๆอมชมพูนะฮะนะ ตรงกลางจะออกสีแดงๆนะ สวยงามฮะ เนี่ย ใบก็จะคล้ายๆกับ เหมือน ใบ ชมพู่อะนะ ใหญ่ๆประมาณอย่างนั้นเลย พอดีปลูกไว้ตรงนี้แล้วมันเนี่ยน้าเล็กปลูกใส่กระถางนะ บังเอิญว่ารากเขาทะลุกระถางลงดินมันก็เลย ต้นโตสมบูรณ์ ต้นโตโตสมบูรณ์ เลยออกดอกกันใหญ่เลยนะเป็นพุ่มใหญ่ แต่น้าเล็กไม่อยากให้สูงน้าเล็กก็เลยตัดแต่งนะ ก็ต้องตัดแต่งเรื่อยๆตัดมาให้สูง นี่ฮะ เนี่ยรอยตัดตรงนู้นนะ ก็แตกกิ่งออก นี่แหละ ต้นไม้ก็อยู่ที่เราฮะว่าเราอยากจะให้ปล่อยให้สูงหรือเปล่า ถ้าคิดจะปลูกต้นไม้ก็ต้อง เข้าใจเขาด้วยนะถ้าให้เขาสูง มันก็เป็นร่มเงาก็สวยงามไปอีกแบบหนึ่งถ้าเราอยากจะ ชมดอก เราก็ต้องตัดแต่งนะให้เขาอยู่ พุ่มเตี้ยนะ จะได้เห็นดอกสวยๆ ก็สามารถที่จะเอาไปปักชำไปตอนปลูกได้นะเนี่ย เดี๋ยวพาชมดอก โดยรอบนะเนี่ย คือบางทีดูใกล้ๆมันก็ ไม่ค่อยเห็นนะมันถ้าเราดูใกล้ๆมันก็จะเห็นแบบนี้ไป <laughs> ต้องดูมุมสูงนะ จะถึงจะเห็นดอกสวยๆของเขา เนี่ยดูความสวยงาม สีออก ขาวอมชมพูนะไม่ไม่ใช่ขาวแบบบริสุทธิ์เลย ก็สวยงามอีกแบบหนึ่ง วันนี้ก็ จิบกาแฟนะพาชมดอกไม้สวยๆในสวน ที่ชื่อว่าพุดชมพูกันอ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้นะเล็กก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ